มันจะดีกว่า
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แล้วงานแล้วเวียกแล้วครับ กะสิมาหาเก็บหมากผักเด้บัดนี้ มื้อนี้จักสิเฮ็ดเมนูหยังนะครับ ลองเบิ่งจากหมากพริกนี่แหละครับก่อนนะครับ อันนี้เป็นพริกสด ปลูกไร้สารนะครับ ปลูกแบบไร้สารนะครับ บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ฉีดหยังทั้งสิ้น กาย อย่าเข้าไปลูก อย่าเข้าไป
ทำไมล่ะ
มันรก
มีงูด้วยเหรอ
ก็หาเลาะเก็บหมากพริกก่อนพี่น้อง เก็บผักก่อนละ ก่อนสิเฮ็ดเมนูหยังก็ได้ <laughs> พอได้ไป
พ่อ
อะไร
มีไม้ใหม่ไหมล่ะ อันยาวๆ น่ะ
มาพี่น้อง อีกอันนึงนี่ เบิ่งทรงเห็นแล้ว โหระพานี่พี่น้อง ฝนตกใส่มันก็ยอดงามๆ เนาะ ก็สิเด็ดเอาแต่ยอดๆ นี่ล่ะ อยู่ข้างโรงเรือนเฮานี่ล่ะพี่น้อง พอดีเมื่อวานนี้ซ่อมหลังคา นำหลังคาอันหื้อออกซะเด้ ก็เลยเห็นยอดอันนี้ เบิ่งทรงคันบ่ซุบหน่อไม้ก็สิหมกหน่อไม้แหละพี่น้อง
พ่อ ตึกถล่ม อะไรอยู่ในนั้นน่ะ
หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้มาข้าวเหนียวไว้นะ
ครับ ตุน
หอมดีอยู่ อันซุปหน่อไม้ก็กินกับก็แซ่บพี่น้อง ยอดกำลัง มันต้นเก่านั่นแหละพี่น้อง ฝนตกใส่แล้วมันแตก แตกใส่งามดี บ่เกินเมนูหน่อไม้ละติซุมื้อนี้ เพราะว่ากับบ่ปนกับหน่อไม้อย่างที่ว่าล่ะ ฝึกเขา ตัวน้อยๆ นี่ก็ได้ ก็ต้องฝึกให้ความลำบากครับ เขาสิกินขนมกินอีหยังเนี่ยก็ต้องฝึกให้เขารู้ว่าพ่อแม่พาลำบากจั่งใด หยังจั่งใด เขาก็สิได้ฮู้ ถ้าเลี้ยงเขาดีหลาย เขาก็สิยามนะพี่น้อง ก็เลยเอาให้แบบพาเล่นพานั่นกินไปจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าเมนูที่เขากินอีหลีนั่นก็เฮ็ดต่างหากแหละว่า
พ่อ ข้างในมีอะไรอยู่
ข้างในมีต้นมันลูก พี่น้องได้แล้วค่ะ เต็มเลยค่ะ พ่อ เบิ่งทรงคือสิได้
มือทำอะไรอยู่
น้องจับหญ้าอยู่ เบิ่งทรงก็สิเป็นคันบ่หมกก็ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้โหระพาหอมๆ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิได้เป็นอีหยัง มาพี่น้อง แล้วแล้ว รู้แล้วว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง <laughs> หมกหน่อไม้พี่น้อง แต่ก็บ่ได้ใส่ข้าวเบียร์ดอก ก็ใส่แป้งข้าวโพดแทนหน่อยหนึ่งพี่น้อง หมกหน่อไม้เตรียมใบตองแล้ว เตรียมสิห่อ นี่ครับ เบิ่งดู หมกบ้านๆ นะ ใส่อันนี้โรยหน้าหลายๆ หน่อย โอ้ย นี่เป็นตาหอมคัก มา หม้อก็พร้อมแล้วพี่น้อง มาห่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมตอนสุกเนาะ มาพี่น้อง นึ่งแล้ว เบิ่งหมกแต่ละหมก <laughs> บ่งามดอก แต่ก็โอเคอยู่ พอกินได้เนาะ หมกกินคือว่าล่ะ ไม่เอางามนะ ไฟเดือดๆ แล้ว น้ำเดือดๆ แล้วเอาใส่ซั่นดอก ใบตองใส่ มันจั่งบ่แหล่นะ เคล็ดลับนี่ เรียนมาเด้ อ่ะ เดี๋ยวรอไปชิมกันเลย มาพี่น้อง โฮมข้าวเช้ากันพี่น้อง มื้อนี้ ข้าวสวยร้อนๆ เบิ่งหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ เพราะว่าก็บ่ได้ใส่หมูใส่หยังดอก ต้มสุกก็คือสุกหั้นแหละครับ หน่อไม้ หอมกลิ่นไอ้โหระพานะครับ เก็บมา ครับ มันมีไข่ต้มกับไส้กรอก เดี๋ยวมาขึ้นน่ะ <laughs> นี่ใบโหระพา กับนะครับ กับสะเดา มากินกันเลยนะครับ แซ่บมื้อนี้หอม มาพี่น้อง ช่วยกันแล้ว
หมกแบบใส่
หมกหน่อไม้ ฝีมือผมเองครับ สุกบ่สุกก็กิน เพราะหน่อไม้ต้มสุกแล้วล่ะ <laughs> แม่นครับ สุกแล้ว ห่อใบโหระพาเนาะ ก็บ่ฮู้เมนูหยังแล้ว โหระพาน่ะ น้ำปลาร้า เหยาะน้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ขาดปลาร้า ปลาร้าบ่ได้มาขาย เขาปิดตลาด
ก็ใส่อันเกลือแค่นั้นล่ะ ใส่เกลือตำพริกแกง
เขาปิดตลาดเนี่ย เขาบ่ให้มาแล้วล่ะ เอาเนื้อ เอาเนื้อ
ต้องข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ พอดีมีข้าวเจ้านะ เฮ็ดแบบง่ายๆ ล่ะ รวบๆ แล้วเลย กินแบบบ้านๆ ถ้ามีน้ำแม่นางใส่เนี่ย น้ำแม่นางใส่ก็แซ่บเหมือนกัน
เขาคือว่าคนอยู่เซเว่นติด
อยู่ไสก็
มันไม่มาติดดอกแบบ
กลุ่มเสี่ยง
ได้ มันคนติดมาเข้าบ่ บ่ทันได้ติดดอกแต่ว่ากลุ่มเสี่ยงมานะ
กลุ่มเสี่ยงมากนะ โควิดพี่น้อง ระบาดหนักไวรัสกับมาไอ้ หยังก็ยาต้านไวรัสแม่เขาเอิ้นหยังวัคซีนก็มาช้า มาช้าให้ บ่ทันการ เก็บเอาบ้านๆ เฮ็ดเอาบ้านกินบ้านๆ มื้อเช้าไปเฮ็ดเวียกแต่เช้าพุ่นล่ะพี่น้อง ก็แล้วแล้วกับ คาเฮินอยู่ หาโซสิรอเก็บผักได้พอดีเมื่อวานนี้ซ่อมหลังคา ซ่อมหลังคาโรงเรือนนะครับลมพัด ลมหมุนมาลมหัวกุดนะ หมุนหลังคา แต่ก่อนมันก็สีไว้แล้วเนาะมันก็เปื่อยเนาะ สีกวากดูดเลย ดูดขึ้นไปก็สีกเลยหลังคาพลาสติกก็เลยได้เปลี่ยนใหม่มื้อวานนี่ แกะออกมื้อเช้าก็หัวจะเก็บหลังคาเก่ามาม้วนๆไว้ ก็เลยคาแต่เฮือนอยู่พี่น้อง ข้าวก็ฮ้อน หมกหน่อไม้ก็ฮ้อน นี่หลาย พี่ เหงื่อออกหรือเปล่า ฮ้อน คัน ผู้ที่อยาก ซิมเมล่อนเด้อ คลิปนี้อย่างที่ว่าล่ะก็เฮ็ดไว้เนาะ ถ้าผู้ที่อยากซิมเมล่อนน่ะ ไลน์ แอดข้างล่างก็แอดเป็นหมู่นะครับไปเบิ่งได้ในสั่งซื้อกดสั่งซื้อเองเลยครับ ราคาตามที่ เห็นนั่นแหละครับ อันนี้เป็นเกรดพรีเมียมยังมีอยู่ ส่วนเกรด B นั่นก็ไว้ลงให้ทีหลังครับเพราะว่าเกรด B นั่นก็ ยังเกิดมามันยังบ่มีเทียตอนนี้ เดี๋ยวทางไหนก็สิลงไว้ให้ตอนมันมีเนาะ มีเกรด B นะฮะอันนี้เกรดนี่คือว่าเกรดพรีเมียมครับ อันนี้ก็แอดไลน์ใต้คลิปไว้
พ่อขยันเข้าไปที่
ขยำแล้วลูก แม่ขยำให้แล้ว
อะไรนะ
แม่ขยำให้แล้ว ครับ จักแซ่บอย่างแล้วพี่น้องหรือว่าหิว
ก็เปิดโทรศัพท์ไป
ไปก็ไป เนี่ย
เปิดคลิปข้างใน
โอ้เหงื่อพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเราเอาหมดไหมไม่หมดแล้วพี่น้องหมดไหม เอามาเพิ่มกัน เผ็ด โอ้ ตายเดี๋ยวเอากระดาษก่อน <laughs>
มกเดียวก็พอแล้วมั้ง
ฮะ
มกเดียวก็พอแล้วมั้ง
หมกขี้ให้ขี้ให้พี่น้อง เทใส่เลย โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เฮ็ดเองกินเองใบตองก็ ต้นเอามาปลูกไว้พี่น้อง ใบตองก็งามๆเพราะว่า บางทีก็สาดน้ำใส่แน่นะ
ฝนตกเนี่ย
ฝนตกน้ำสาดน้ำใส่น้ำ ออกเคี้ยแล้วพี่น้อง ออกเคี้ยออกหวีแล้วเดี๋ยวรอมันแก่
บ่ส่งแกจักเที่ย
น้องกายเอากระดาษให้พ่อหน่อยเร็ว เอากระดาษทิชชู่ให้พ่อหน่อย กระดาษทิชชู่ให้พ่อหน่อย2 ชิ้น ฮะ
ติ้งของแม่เยอะ
เร็วเร็ว
แล้วก็ไปจิ้มของแม่ของน้องให้เยอะๆก่อน
เออ
แม่
พ่อจะพาไปนี่ เอาทิชชู่มาเนาะ
กินข้าวแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกไปที่อื่น ข้าวผัดไข่เขา มื้อนี้ข้าวผัดไข่
เร็วเร็ว คุณเก่ง เร็วเร็วเร็ว มาดูตัวอะไรนี่ เอาทิชชู่มาด้วย
จามจาม กินอิ่มแล้วขี้คร้านกลิ้งไปกลิ้งมาเลยพี่น้อง อิ่ม
เขาแบบไหน เขาให้พัดไปกับเบิด
อันนี้อะ ต้อง ถ้ามันหิวคักๆอะ อิหยังก็กินหมดนั่นล่ะ เฮาบ่ได้เลือกมัน มีอิหยังให้มันกินก็คือกินเบิด ยามยังอิหยังซื้อให้ก็คือกินอยู่ พี่น้อง ลืมสะเดา ยอดสะเดา เจอสองสามยอดเมื่อเช้า แล้วหยิบมานำ
ฮ้อน โอ๊ย
ฮ้อน เครื่องเผ็ด
หมกเนี่ย
บ่ได้พาเลาะไปจับปลาพี่น้องเอ้ย ปาด เนื้อแม่ ฮ้อนพี่น้อง ลุกขึ้นไปเอากระดาษกันหน่อยก่อน โอ้ สุดยอด แซ่บ มันเผ็ด มันฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน หน่อไม้ก็ฮ้อนๆ บัดนี้ ไข่ต้มบ่พอก็ฮ้อนอีก ไข่ต้ม นานๆ กินก็แซ่บ ไข่ต้มก็ได้ ไข่ต้มกับซอสหรือว่าน้ำปลาพริกซั่นนะ ผมว่ามันแบบนานๆ กินอะ อร่อย แซ่บเผ็ดฮ้อน ช่วงนี้วัตถุดิบหลักๆก็จะเป็นหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ หลายคลิปแล้วเบื่อไปหน่อไม้ ผู้เบิ่งก็สิเบื่อแทนคนกินอะเนาะ แต่คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ 9แล้วมั้งครับ 8 9แล้ว อีกบ่กี่มื้อก็สิครบ14วันมา ก็สิหาเลาะทงเลาะท่าไปซั่นตั่ว แบบนี้ ย่างเลาะตลาดเนาะ แต่ตลาดมันเปิดแต่จริงๆก็บ่อยากไปปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าโควิดมันหลาย เอาตัวเฮาอาจจะกินได้อยู่ ส่วนใหญ่ก็ลูกชายนะครับ ว่าเลยเนาะเขาก็สิเบื่อ บางสั่งก็บ่กินข้าวเลยพี่น้อง บาดสิประท้วงนะ มันปล่อยให้หิว หาเที่ย ปล่อยให้หิวก็คักนี่ เฮ็ดหยังให้กินกินเบิด พอหิว อิ่มแล้วเขาก็ เล่นของเขานะครับ ว่าล่ะ ฝึกใช้ชีวิตแบบธรรมดาบ้านๆเบิ่งนะครับ ฝึกให้เขากินตามที่มันมี แล้วก็ มีอันไหนกินอันนั้นนะครับบ่อยากให้เขาเลือก ฝึกจั่งซี้ ดีกว่า มันเลือกเขาเลือกอะไรก็ยาม พี่น้อง นั้นก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอานะ มันเป็นช่วงนั้นลูก
เดี๋ยวก็เป็นแกอีก มึงบ้าว้าว
ช่วงนี้อะปิดเทอมเนาะ ซัมเมอร์ก็บ่ได้ซัมดอกพี่น้อง เพราะว่าโควิด โรงเรียนเพิ่นก็ประกาศเลื่อนเนาะ แต่จริงๆ ก็บ่ได้ตั้งใจให้เขาซัมดอก เวลาเขาเล่น เขาเล่นมันก็มีความสุขตามวัยของเขามากกว่า หมดแล้วพี่น้อง หมดพอดี โอ้ สุดยอด คันเหลือแต่ก็เหลือพริกเม็ดน่ะเด้อ ค่ะ หมดพอดีพี่น้อง จะสองคำก่อน คำเดียวบ่น่าหมด หมดแล้ว ครับ เฮาอยากกินหยังเฮาก็เฮ็ดของเฮาเอง อยากกินเปรี้ยวกินหวานก็ปรุงเองเนาะ มา แซ่บ ทั้งแซ่บ ทั้งอิ่ม ทั้งฮ้อน ทั้งเผ็ด มาครบรสองค์ประชุม โอ้ย เผ็ด <coughs> สุดยอด เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนพี่น้องเอ้ย มา ปิดท้าย เมื่อวานเขาเจ้าให้กระท้อนมาหน่วยหนึ่ง มันจะไปปิดท้ายซะเด้ เปรี้ยวๆ หวานๆ บ่เที่ยงเฮ็ดลอยกอกลอยแก้วแล้วพี่น้อง ปอกกินสดๆ นี่แหละ ผลไม้ตามฤดูกาล อันนี้เพิ่นก็เอามาฝากนะ อันคนที่เฮ็ดอันเมล่อนอยู่นำกันนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เอามาฝาก มะม่วงก็มี เมล่อนก็มีซี้ครับ ช่วงนี้ อันนี้เพิ่นก็เอามาฝาก กำลังฉ่ำ กำลังนิ่ม แต่อยู่บ้านย่าก็มีเด้อพี่น้อง โอ้ คันได้ไปนี่ ย่าลาวเฮ็ดหน่วยแบบงามๆ ฉ่ำๆ เลยอะ สนใจอยู่เนาะ ต่อด้วยส้มหวาน ปิดท้ายจักหน่อยก่อน มันจะได้เข้ากัน มันปอกเนื้อหายไปครึ่งนึง มาพี่น้อง กระท้อนลอยแก้ว กินข้าวแล้วกินส้มแล้วเด้บัดนี้ น้ำพริกเกลือ มา หอมละเลง กระท้อนลอยแก้วนะพี่น้องเนาะ น้ำตาล น้ำปลาใส่น้ำกระท้อนลอยแก้ว มันเป็นหวานๆ เปรี้ยวๆ พี่น้อง แซ่บ แซ่บคักครับ เปรี้ยวคัก เม็ดมันบ่กินดอกพี่น้อง เม็ดมันแบบมันซ้ำๆดอก กินเนื้อๆมัน เม็ดมันก็อีกอย่างหนึ่งก็ผสมมา อยากกินส้มเนาะ หมดละ กระท่อน ต่อด้วยมะม่วงแก้ว จักหน่อยก่อน กำลังสิสุกพี่น้อง มะม่วงแก้ว สับเลย มะม่วงมันเข้าแกนแล้วพี่น้องนะนี่ มันฮ้อน มันอ้าวพี่น้อง อยากกินส้ม เปียงไปเลย จั่งซี้ล่ะ กินแบบบ้านๆพี่น้อง มันเหลือง มะม่วงแก่นมันเหลืองพอแฮงล่ะ แก่นมันเหลืองพอกินล่ะ กินส้มก็สิมันๆพอดี มะม่วงแก้ว เผ็ด หนีจากฮ้อนมาเผ็ดมาส้มเนาะ บ่ส้มดอก ทำท่าไปซื่อ น้ำไหลเข้าตา ส้มคึดอยาก มันอ้าวข้าวโพด อ้าวแฮง แดดว่าซั่นเป็นตาตาย แต่ก็มักอยู่ เมล่อนมันใหญ่ เมล่อนมันใหญ่ไวนะ ถ้าสิกินให้หมดก็คือสิบ่ไหวแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แซ่บๆ นัวๆ กัน ฝากติดตามไว้แน่เด้อครับเด้อ กินข้าวเป็นหมู่กัน โฮมกัน ซุมข้าวกัน ผู้ใดกินข้าวบ่มีหมู่น่ะ เบิ่งผม เป็นหมู่กันนะครับ